มาค่ะ วันนี้นะคะ <laughs> กาญจะมาแบ่งปันวิธีการเก็บเต้าหู้แบบง่ายๆนะคะ ให้อยู่ได้เป็นอาทิตย์โดยที่ว่าไม่เสียรสชาติด้วยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ หลายๆคนเนาะรวมทั้งการด้วยชื่นชอบเมนูเต้าหู้ แล้วพอเวลาซื้อมาก็จะซื้อมาทีละหลายๆแผ่น เราทำกินเราไม่สามารถที่จะทำกินภายในมื้อเดียว ภายในวันเดียวหมดนะคะ อย่างเต้าหู้นะคะ วันนี้ที่ใช้เต้าหู้ตาดาว ถ้าใครสาวกเต้าหู้จะรู้ดีเลย มันเป็นเต้าหู้แผ่นแข็งนะคะ แข็งแบบมันยังมีความนิ่มอ่ะ แล้วก็มันจะมีความหอม อ่ะ อืม เนี่ย <laughs> การดมตลอดเลยอ่ะ มันจะมีความหอม มันจะมีความชวนกิน อย่างหลายๆเมนูนะคะ ที่การทำลงคลิปไปอ่ะ การจะใช้เต้าหู้ยี่ห้อนี้ตลอดเลย ราคาค่อนข้างที่จะแพงหน่อย แต่ว่ามันอร่อย อ่า นี่เลยค่ะ แผ่นละ สิบแปด บาทที่การซื้อมานะคะ ก่อนอื่นนะคะ การซื้อเต้าหู้มาเสร็จสับเรียบร้อยแบบนี้ค่ะ การก็ไปล้างผ่านน้ำสักรอบหนึ่ง พักสะเด็ดน้ำค่ะ ค่ะ มาค่ะ วิธีการเก็บรักษานะก็ให้เพื่อนหาเป็นกล่องมาค่ะ เติมน้ำค่ะ การจะใช้เป็นน้ำเปล่า หรือใครจะใช้เป็นน้ำต้มสุกก็ได้นะ แต่ต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ การจะใส่น้ำลงไปกะว่าพอเวลาเอาเต้าหู้ใส่ลงไปแล้วอ่ะ กะว่าให้มันท่วมอ่ะ นี่เลยค่ะ สักประมาณครึ่งกล่องเนาะ เออ การลองวัดดูแล้วเต้าหู้การลงกล่องนี้ได้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ครึ่งกล่อง เกลือค่ะ การจะใส่เกลือนะคะ ลงไปค่ะ สักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ไม่ต้องถึงครึ่งช้อนชาก็ได้ นิดเดียว นิดหน่อยพอ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะว่ารสชาติเต้าหู้เขาจะเสียค่ะ มันไม่มีผลนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ในปริมาณที่เยอะ คนเกลือให้ละลายสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะเนี่ยค่ะ น้ำเกลือละลายนะ ลองเอามาแตะดู เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำสะอาดนะ น้ำกินได้ <laughs> การใส่เกลือลงไป เนี่ย มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ว่ามีความเค็มนะ นี่เลยค่ะ เอาเกลือละลายดีแล้วค่ะ การก็จะเอาเต้าหู้นะคะ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยเต้าหู้ตาดาวคือก้อนมันกับแบบว่ากำลังน่ากินเลยอะ เอาค่ะ นี่เลยกระปุกนี้นะคะ ใส่ได้สองแผ่นก็สองแผ่น ใครมีเป็นกระปุกใหญ่ก็ สามสี่ แผ่นใส่ได้ก็จัดเลยค่ะเอานะคะ นี่การทำให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดให้สนิท อืม อีกอันนึง มันเหลืออีกแผ่นหนึ่งทำให้เสร็จเดี๋ยวมันน้อยใจ ใส่เกลือค่ะลงไปนิดนึง นิดเดียวไม่ต้องเยอะนะคะ ชิมน้ำดูก่อนเค็มไหม อืม มันไม่เค็มอ่ะ <laughs> เพราะว่าเราใส่น้อยเนาะปึ๊บเราก็เอาเต้าหู้มาใส่อ่าเห็นไหมสำคัญที่สุดก็คือให้เต้าหู้อะค่ะ จมน้ำนะคะ นี่แหละค่ะ แค่นี้เองเราก็หาฝามาปิดนะคะ เก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวการเอาไปแช่ช่องธรรมดานะคะ ไว้เก็บได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยค่ะ นี่เลยค่ะ วิธีการเก็บเต้าหู้นะคะ ง่ายๆค่ะ ต่อไปนี้นะคะ เราสามารถซื้อเต้าหู้มาทีละหลายๆแผ่น เราไม่ต้องออกตลาดบ่อยๆได้แล้วนะคะ ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปหน้าการมีอะไรง่าย ๆนะคะ อยู่กับบ้านก้นครัวแบบนี้ค่ะ มาฝากกันอีกนะคะ รอติดตามชมกันค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ